ระบบ ESM ย่อมาจาก Easy Smart Meter นะครับ Easy Smart Meter เนี่ยหมายถึง การที่เราดึงข้อมูลจาก Digital Meter เข้ามาเป็นข้อมูลแบบ Real Time ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พลังงานณเวลานั้นๆ ซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ประโยชน์ได้ ประโยชน์ที่ได้รับจากข้อมูลที่เราเก็บมาได้นะครับ ก็คือการที่เราได้ทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์เนี่ยทำให้เราวิเคราะห์ลักษณะการใช้พลังงาน รวมไปถึงหามาตรการในการที่เราจะประหยัดพลังงานได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนของข้อมูลที่ได้เนี่ยเราทำให้เราทราบว่า มีจุดบกพร่องในการใช้พลังงานหรืออุปกรณ์ ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนไหนที่เสียหาย เราก็สามารถจะซ่อมบำรุงได้อย่างทันท่วงทีครับ จริงๆแล้ว ระบบ ESM เนี่ยมันเป็นระบบที่ ทำให้เราทราบข้อมูลการใช้พลังงาน จริงๆแล้วเหมาะกับ ทุกหน่วยงานทุกขนาดหรือแม้กระทั่งบ้านเรือนนะครับ แต่จะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดสำหรับหน่วยงานที่ เป็นองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งต้องการทราบข้อมูลพลังงานเพื่อที่จะไปหามาตรการในการจัดการพลังงาน ซึ่งก็จะสามารถใช้ได้คุ้มค่ามาก ถ้าเป็น ดิจิตอลมิเตอร์อยู่แล้วครับก็สามารถดึงข้อมูลจากดิจิตอลมิเตอร์ได้เลยทั้งแบบใช้สายหรือไร้สายก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีดิจิตอลมิเตอร์ก็อาจจะต้องไป เปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลมิเตอร์ก่อนครับ ข้อมูลที่ได้จากมิเตอร์เนี่ยจะเป็นข้อมูลการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็จะออกแบบ interface ให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจได้ง่าย รวมถึงเรื่องของการนำข้อมูลไปกำหนดเป็นมาตรการการประหยัดไฟฟ้า หรือการลงทุนในเรื่องของพลังงานทดแทน รวมไปถึงการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อไป โดยข้อมูลที่ว่าพวกนี้ครับมันจะต้องผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลตามหลักวิศวกรรม ซึ่งทางบริษัทก็มีบริการให้นะครับ